กูไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวง แต่ทำไมเขาถึงเมินหนีเตลิด
ใครเหรอเฮ้ย มึงมีแป้งไหม กูจะเติมหน้าหน่อย ทำไมคนเห็นหน้าฉันถึงวิ่งหนีตลอดเลย
มี ขี้ทูบอะ ตบหน้าหน่อยก็ดี หน้าแกเหมือนเพิ่งโผล่จากโลงเลย แล้วแกมีลิปสติกไหม
มูออกเลยเหรอ แกว่าได้ผลไหมวะ กูลงทุนแต่งหน้าขนาดนี้
ได้ผลสิ เมื่อวานกูได้ยินพวกเขาชมมึงด้วยนะ
เออเหรอ ฟังอยู่
เขาว่า มึงมีไฟในตัว
ว้าว ก็แน่สิกูเป็นกระสือนี่ ฉันได้ยินเขาพูดถึงมึงเหมือนกันนะ
หา จริงดิ ปูเสื่อรอเล่ามาเร็ว
เขาว่า มึงเดินผ่านตั้งนานแล้วกลิ่นมึงยังอยู่
สงสัยน้ำหอมยี่ห้อวิญญาณเก่าแน่เลย เออเออ ยี่ห้อ ตามติดชีวิตคนอื่น
แล้วแกมี setting spray ไหม
มี แต่เป็นน้ำมนต์นะ อย่าลืมเติมคอนซีลเลอร์ด้วยนะ ปิดบาดแผลจากความรักครั้งก่อน